โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับ นี่ครับ MG นะครับ HS นะครับ มาดูกันครับว่าลำโพงติดรถมีลักษณะหน้าตาแบบไหนนะฮะ นี่ครับ เราทำการแกะแผงประตูมาแล้วนะฮะเพื่อจะให้พี่น้องทุกท่านได้เห็นว่าลำโพงติดรถเป็นลักษณะวูฟเฟอร์แบบนี้นะฮะเป็น Full Range นะครับ ก็คือเป็นลำโพงที่เปิดทุกย่านความถี่นะครับ แบบนี้ฮะขอบนุ่มคล้ายๆกันครับกับพวก Toyota นะครับ แล้วก็พวก Honda ไม่ต่างกันนะครับ เรียกเป็นลำโพง Full Range นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการ damp ประตูนะฮะ แล้วทำการติดตั้งลำโพงใหม่นะครับจากค่าย Boswick นะฮะตัวนี้ นี่ฮะ เป็นแบบนี้นะครับ ลำโพงหลังก็เช่นเดียวกันครับ ลักษณะ ไม่ต่างกันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ลำโพงประตูหลังขวานะฮะเดี๋ยวมาดูด้าน ซ้ายครับ ด้านซ้ายทั้งซ้ายหน้าและซ้ายหลังเลยนะครับ โอเค มีโฟมบุนุ่มมานะฮะตัวนี้ พร้อมกับลำโพง 6.5 นิ้วฮะ เป็นลำโพง full range นะฮะ ขอบนุ่มนะฮะอันนี้เป็นขอบนุ่ม นี่ฮะ ประตูหลังก็เช่นกันนะครับ บางๆเบาๆนะฮะเป็น ลำโพงพลาสติกฮะ โอเคครับ เดี๋ยวทำการ damp แล้วเปลี่ยนลำโพงใหม่ครับ มาดูกันตอนที่ 2 ครับ